สวัสดีครับ Fino On Tour ครับ วันนี้พา มาเดินชายหาดที่เกาะเสม็ดนะครับ ตอนนี้กำลังดูโชว์ โอ้โหครับฝีมือนะครับ ขอบคุณ